สวัสดีค่ะหนึ่งค่ะ กับ Healing Time by Me นะคะ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับการอ่านไพ่พลังงานประจำอาทิตย์ค่ะ ช่วงวันที่ สาม มกราคมจนถึงวันที่ เก้า มกราคมค่ะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย หลังจากเปิดปีใหม่มาได้เข้าสู่วันที่สาม หวังว่าทุกๆคนจะมีความสุข มีความสบายใจกันอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าช่วงอาทิตย์นี้จะมีเรื่องราวอะไรที่ไพ่อยากบอกกับเรา มีเรื่องราวอะไรที่เราควรทราบหรือสารอะไรที่เราจะสามารถนำไปใช้และปรับเป็นประโยชน์ให้กับเราในช่วงอาทิตย์นี้กันเนาะ ไพ่ใบแรกที่หนึ่งเปิดมานะคะ เป็นไพ่ The Guardian Angel ค่ะ หรือว่าไพ่ อ่า The อ่า Temperance นะคะ ส่วนไพ่ใบที่สองจะเป็นไพ่ The Watery ค่ะ แล้วก็ใบที่สามจะเป็นไพ่ Protection นะคะ สารจากไพ่ในช่วงอาทิตย์นี้ก็จะเป็นเรื่องราวประมาณ คุณอาจจะมีการกลับมาค้นหาสมดุลในตัวของคุณเองอะค่ะ เช่นอาจจะมีการเชื่อมโยงระหว่างด้านมืดและก็ด้านสว่างภายในตัวเรา เพื่อให้ตัวเราอะมีการ balance ในการใช้ชีวิตมากขึ้น เราจะเริ่มรู้จักการเป็นผู้ให้และก็เป็นผู้รับ สามารถทำอะไรที่มันแบบไม่มากไปไม่น้อยไป เริ่มแบบเดินทางสายกลางด้วยความพอดีประมาณนี้ค่ะ เป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบต่างๆอ่ะ เพื่อที่เราอ่ะจะทำให้อนาคตของตัวเราอ่ะมันดีขึ้นไปกว่าเดิม แล้วก็การงานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีการย้ายงานหรือว่าเดินทางอะค่ะ เพื่อให้มันแบบมีการพัฒนาและก็ดีขึ้น การเงินระวังเรื่องการเก็บเงินไม่อยู่นะคะ พยายามเปลี่ยนเงินอะให้มาเป็นพวกทรัพย์สินอะมันจะช่วยเราได้ ส่วนเรื่องความรักของคนโสดอะเราอาจจะได้เจอคนถูกใจแต่ว่าอาจจะยังไม่มีอะไรคืบหน้านัก ส่วนคนมีคู่คุณอาจจะต้องระวังเรื่องการเอาแต่ใจ ถ้ามีอะไรที่มีความไม่เข้าใจกันนะคะ อยากให้หันหน้ามาคุยกัน มันจะสามารถช่วยปรับปรุงความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นได้ค่ะ สุขภาพให้ระวังเรื่องภูมิแพ้โรคจากการเดินทาง แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศได้นะคะ สารที่อยากบอกคำแนะนำ แล้วก็สารเพิ่มเติมจะเป็นเรื่องราวของ คุณจะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณจะแบบได้ไปเป็นตัวกลางอ่ะ ไปเป็น อาจจะแบบไปเป็นตัวคอยติดต่อประสานงาน ทำให้แบบผู้คนแล้วก็การงานในทีมอะค่ะ มีความกลมเกลียวกันมากขึ้น แต่ไม่ว่าไงก็ตามอ่ะ อย่าให้คนรอบข้างมาทำให้ตัวคุณลืมความตั้งใจของตัวเองไปนะคะ ขอให้คุณชัดเจนความต้องการของตัวเอง แล้วก็ปล่อยวางความคิดที่มาจำกัดตัวคุณ เมื่อใดที่คุณไม่สบายใจขอให้คุณนึกถึงดีวายหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ ท่านจะช่วยชำระล้างพลังงานด้านลบต่างๆให้ออกไปจากตัวคุณอย่างแน่นอนค่ะก็สารจากไพ่ในช่วงอาทิตย์นี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับคำแนะนำที่ดีไม่มากก็น้อย ยังไงก็ขอบคุณอีกครั้งค่ะสำหรับการเข้ามาฟังและติดตามกัน ขอให้อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่ดี มีความสดใส มีความเบิกบานใจ แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงกันทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้ก็ไปแล้วเนาะ บ๊ายบายค่ะ